สวัสดีครับ คนดูวันนี้ก็จะมารีวิวเซิร์ฟทอยนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นใหม่นะครับผม แล้วก็ผมก็มีการเปิดของให้ดูแล้วนะครับ ก็คือ โอกาส drop ประมาณนี้เลยครับ อืม ดูราคาของก็ไม่แพงนะ ราคาเนี้ยมันเป็นราคากลางนะทุกคน แล้วก็พยายามอย่ากดกันนะ หรือว่าถ้าแบบ คือถ้าแบบว่ามันพันผ่านไปสี่ห้าวันอะราคามันก็จะลดลงมาอยู่แล้วนะครับทุกคนเราก็อย่าพยายามกดนะครับ เดี๋ยวก็แอดมินแอดมินพี่ซีนะเขาก็จะ ลดราคาไปเรื่อยๆนะหมายถึงว่า คือมันอยู่มันอยู่ประมาณสองสัปดาห์นะครับของของเซิร์ฟนี้นะก็คือใหม่ตลอดก็คือไม่มีของซ้ำไม่มีกั๊กแต่ถ้าโดนโปรค้างแตกมีคลิปรับคืนได้เลย แต่ไม่ใช่ว่า คุณไม่มีคลิปแล้วคุณมาขอคืนอันนี้ไม่ได้นะทุกคนนะเป็นทุกเซิร์ฟนะอันนี้ไม่ไม่ไม่ควรนะครับ แล้วก็มีอ่าวิธีเข้าเกมแล้วดูดนะก็คือคลิปของผมเองนะครับผมก็ ก็คือผมเป็นอะแล้วผมหาวิธีแก้เป็นนะทุกคนนะเอ้ยหาวิธีแก้ได้เลยมาสอนก็คือ นี่นะประมาณนี้นะเพราะพี่ซีก็สอนไม่ได้นะเพราะแกไม่ไม่เคยเห็นนะครับทุกคน นี่ก็คือโปรโมชั่นใหม่นะครับทุกคนนี่นะโปรโมชั่นใหม่ ตัวพันจะดีกว่าตัวเช่านะครับทุกคนอันนี้พูดให้ฟังเลยนะแล้วก็ วี สิบเอ็ด ก็มีตอนนี้ก็มีประมาณห้าคนหกคนในเซิร์ฟ ก็มีน้อยนะครับก็คือ สามพัน บาทเนี่ยสะสมนะครับทุกคนไม่ใช่เติมเปิ้งเดียว สามพัน บาทนะ เติมสะสมก็คือ สะสมไปเรื่อยๆครบ สามพัน ก็จะเป็นประมาณ หมื่นห้าพัน ซี พี ไม่ใช่ดิ หมื่นห้าพัน สะสมอ่ะมันจะเป็นว่า หมื่นห้าพัน สะสมอ่ะก็คือเติม สามพัน นะทุกคน อืม โอกาส drop โอ้ยแต่ผมอยากได้มีดในนี้ว่ะ มันคืออะไรอ่ะ อืม นี่คือโปรโมชั่นแถมนะทุกคนก็คือเห็นไหม เติม เติมเงินสามร้อยก็คือ เติมสามร้อย ได้สามร้อยห้าร้อยหนึ่งพัน หนึ่งพันนี่คืออะไรอ่ะ อืมไม่รู้แล้วก็ลองไม่รู้หรอกแต่ลองเติมดูนะครับทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันนะก็ไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับทุกคน let's go สวัสดีครับผมวันนี้เอ้ยสวัสดีครับคนดูวันนี้ก็จะมาทำคลิปรีวิวเซตใหม่แล้วก็เปิดกล่องให้คนดูดูด้วยนะครับก็อันนี้ก็จะผมเอาเซตให้ดูนะครับทุกคน ก็คือจะมีมีดใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เซตจากนารูโตะก็สวยนะครับผม เอส สี่ ก็สวยนะแล้วก็แล้วก็จะมีเป็นซองนะครับผมเป็นลูกซองนะครับแล้วก็ยิงแบบว่าแป๊บเดียวตายเลยนะทุกคน ก็คือนี่ครับกล่องนะครับผมผมก็จะมาเปิดกล่องให้คนดูดูนะครับยี่สิบบอลนะผมว่าจะดวงดีไหมเดี๋ยวเปิดไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็จะได้โอกาสบวกห้าเดี๋ยวเปิดสักยี่สิบกล่องแล้วกัน เช็ค rate หน่อย นี่ก็คือบวกสามนะทุกคนเป็นเซนเยสึนะครับ โอกาสได้บวกห้าก็เยอะอยู่นะแต่คนดูก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าถ้าเป็นแบบว่า เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับทุกคน ถ้าเป็นแบบว่าเรียกว่าไงวะ บอลแบบบอลโอกาสยี่สิบ สามสิบเอ้ยยี่สิบลูกนี่ประมาณเติมสามร้อยเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูเลยว่ามันมันจะโอกาสได้เยอะไหมครับเดี๋ยวจะกู้นะเก็บของแป๊บนึงนะ ดูกันไปเรื่อยๆนะชิวๆนะทุกคน แต่เขาจะมาเปิดให้ดูนะว่าทีละเซตทีละเซตทีละเซตเลยนะครับ ตัวใหม่ก็สวยตัวพันนะแนะนำเป็นตัวพันนะครับผมก็คือตัวเช่าอ่ะ มันก็จะกากกว่าตัวพันนิดนึงนะครับผมอันนี้ผมก็จะพูดตรงๆเลยเนาะ กดเบสิบอล โอ้ได้มีดแล้วผมแล้วก็ โอ้ได้ปืนบวกเจ็ด เอส เจ็ด นะครับผมแล้วก็หูยได้อยู่นะครับไป ได้ตัว เอส เจ็ด มาเมื่อกี้เหมือนผมเห็นแวบๆนะครับผมนี่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะเห็นไหมมีดก็ได้ด้วยหัวหัวมาสองหัวนะครับ แล้วก็มีดโดดสูงก็เป็นมีดอย่างนี้นะครับเหมือนเป็นค้อนทอปะ Stormbreaker อ๋อค้อนทอนะครับแล้วก็ตัว P นะจะเป็นลูกซองนะครับผม นี่นะครับเราก็จะมีลูกซองเป็นซองเอ่อมาดาระนะครับ เฮ้ย เท่ไหม เท่นะ อุ้ยซองนะตรงนี้ก็เป็นพกนะทุกคน นี่ พก เอส เจ็ด นะครับ ราคาของมันก็ราคาเดี๋ยวผมไม่ราคาของต่อไปเนี่ยนะครับทุกคนหรือว่าจะราคาของก่อนมานี้ก็ได้นะครับก็ เดี๋ยวผมเอาเซตให้ดูดีกว่าว่าเป็นเซตเซตยังไงนะครับให้แบบว่าสวยๆเลยนะทุกคน อันนี้เป็น เอส หก เนาะเดี๋ยวเอาให้แต่กระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าเดิมอยู่นะทุกคนเนาะ เพราะว่ากระเป๋านี้มันเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับกระเป๋านี้ก็จะมีความสามารถนะเดี๋ยวให้ดูนะครับกระเป๋าความสามารถนะครับ นี่นะผมกระเป๋าความสามารถกระเป๋าทุกอื่นจะไม่มีนะเป็น สิบห้า เอ็ม นะแล้วก็มันเป็นกระเป๋าเติมนะทุกคนต้องเติมถึงจะได้นะครับ แล้วก็ดูนะ เอส หก เอส ห้า เอส สี่ ให้ดูแค่ เอส สี่ พอนะ เอส สาม มันไม่น่ามีใครเล่นนะประมาณนี้นะขนาด เอส ห้า มันยังแบบโหมันขายประมาณยี่สิบห้าหรือว่าแล้วไหร่ก็ไม่รู้นะไม่ไม่ค่อยรู้ราคานะครับผมเพิ่ง มาเล่นนะครับไม่ใช่ดิเพิ่งกลับมาเล่นนะไม่ได้จับนานเลยนะแต่ฝีมือน่าจะไม่ตกหรอก นี่นะผมก็ดูของนะประมาณนี้นะทุกคนนะ ดวงก็ ไม่ค่อยดีนะวันนี้แต่ไม่เป็นไร เน้นให้ดูคลิปสวยๆนะทุกคนไปดูกันเลย let's go รอกูแป๊บนึงมึงรอกูแป๊บนึงรอกูแป๊บเดียว รอพี่แป๊บเดียวนะครับผม
ดีจ้ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยเจนไม่เห็นนะเขาเล่นอะไรกันอยู่อ่ะโอ้ มึงเล่นแบบนี้ใครอยากเล่นกับมึงไอ้เหี้ย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
โอ้แม่งรอยิงตึกเลยไอ้เหี้ย
แม่เย็ดปากดีไอ้สัตว์
ดีจ้ะ ดีจ้ะ
มึงห้าวอ่ะฮะ
โอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้เจ็ดนี่หว่าไอ้เหี้ยคิดว่าเอสหกไอ้สัตว์กูก็สวยปะ
เออ แม่งเล่นอย่างเงี้ยใครจะอยากเล่นกับมันไอ้เหี้ย ป่วยทุเรศที่ผายเลย
สดชื่น ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว สดชื่น
เพื่อนเร็ว
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
อะไรเพื่อน
เร็ว
ไปไหนอ่ะเหี้ยไม่เล่นกับแม่งเหรอเหี้ยแม่งดูแม่งเล่นเนี่ย
ตัวเหี้ยละโคตรอึดเลย
มันมีเอสเอสป่ะมันถึงอึดขึ้นอ่ะ
ฮะ
มันมีเอสเอสอ่ะรู้สึกเหมือนมันอึดขึ้นนะเว้ยจริงๆนะเว้ย
เออ เจ็ดเจ็ดขึ้นไปตัวหนึ่งไงเจ็ด
โอ้โห
เราไปยิงไงเจ็ดแล้วนะ
ถ้าเองรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเองจะ
บนตัวหนึ่ง
เรียบร้อย
หนาว
ต้องมาช่วยกูด้วย
สองตัวหรือเปล่าวะ
มันทำเหี้ยอะไรเหลือเกินนะนี่
ถ้าเองรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเองจะหนาว พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
ดีจ้ะ
ตัวยังอึดอ่ะไอ้เหี้ย
ดีจ้ะ
เฮียแม่งกูได้ปืนเจ็ดเมื่อกี้กูตายครับ
ดีจ้ะ
ไก่ยิงตัวอีกไอ้เหี้ยชีวิต
โอ้ กูบอกแล้วสู้ไม่ได้หรอกไอ้เฮียนั่นมันวีสิบเอ็ดตัวพัน
เออวินวิตบอกแอดบอกว่าแอดบอกว่ามันไม่เพิ่มถึกกูรู้สึกว่ามันถึกขึ้นจริง
เออตัว
ไม่ตัว
นะเว้ย
ไม่มันมันไม่ได้เพิ่มมันมันไม่ได้เพิ่มถึกตัวพันอ่ะมันถึกแล้ววีสิบเอ็ดมันเพิ่มรีเลือดไอ้เฮียมันโกง
ตัวตัวพันมันถึกพี่ตัวพันมันถึก ผมผมฟันไม่เข้าเลยผมไม่ไหวว่ะ
พี่พิมพ์มาเพิ่ม
มันไม่ได้คิดเองอ่ะเฮียมันถึกไอ้เฮีย
เดี๋ยว กูไปร้านไหนวันเดี๋ยวไปไว้เจอกันเว้ย
โหไม่ได้คิดไปเองจริงเพื่อนกูก็คิดเหมือนกัน
เออ
ตั้งแต่แอดมินเล่นแล้วตั้งแต่กูตีกับแอดมินแต่
เออพี่เชียวเชียว
เมื่อกี้มึงได้อะไรวะเมื่อกี้มึงได้อะไรวะ
กูดูเลือดนะไอ้เหี้ย
ได้แค่มีด
ได้ได้กับนี่กระเป๋า
โอ้ยเฮียแม่งกูเสียดายกูเก็บปืนได้มันกูตายเฮียแล้วกูมีมีดนะเมื่อกี้
เดี๋ยวไปทันมันหลับมาดูดเร็วห้าสิบ
รออะไรอ่ะ
ไม่ไหวว่ะตัวนี้เสื้อพวกตัวทับไม่ไหวว่ะ
ไม่ใช่ทับครับตัวพันครับพี่ไม่ได้ทับครับ
ผมไปไปเล่นไอ้อ้วนเดี๋ยว
เออเฮียเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นด้วยเฮียเซตนี้แม่ง
ผมเล่น อย่างนี้
ไม่ให้ไป
ปัญญาอ่อนที่หาย
ผมขาย
ไม่ให้ไปไม่
เลย
วันนี้ผมขาย
ให้ไป
เอส เจ็ด ผมขาย เอส เจ็ด ออกไปสี่เซตแล้วตอนนี้ผมชิลละ
ขายเท่าไหร่อ่ะ
ขายเซตแปดสิบเอง
หมดยัง
หมดแล้วพี่ขายขายเอไปสองแล้ว
นี่นี่มาซื้อกับผมดีกว่าเพื่อน สวัสดีครับผมมาซื้อกับผมดีกว่าผมมีผมมี
เท่าไหร่
ราคาแอดเลย
ทักมาแต่พิมพ์พิมพ์แชทมาพิมพ์แชทมา
อะไรนะ
พิมพ์แชทที่มาพิมพ์แชทที่มา
ได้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 
ไม่เยอะแล้วเซิร์ฟเพจวิน ไอ้เฮียมีฟันไม่เข้าเลยผมมีคลิปด้วยไอ้เฮีย
ผมอัดคลิปอยู่พี่
รีรีเลือดกระฉูดอ่ะฟันไม่เข้าเลย
เออนี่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 พิมพ์แล้วพิมพ์แล้ว
ผมมาทำคลิปอยู่ครับ
ทำเลยพี่
ครับผม
เต็มที่เจ
ไอ้เหี้ย
กูเจอแม่งเจอแม่งกูไม่อยากเล่นเลยเหี้ย
เดี๋ยวทำทำต้องเล่นวีสิบเอ็ดไอ้นี่เลยอ่ะตัวพันเลยพี่
ใช่มันไม่มันตัวพันเพราะอ่ะนุ้ยแอปแม่งทำ วี สิบเอ็ด มามันเกินไปอ่ะ
วีสิบเอ็ดมันมันเล่นได้พี่ตอนนี้ตัวพันมันปรับให้อึดกว่าสองไงพี่มันมันเล่นมันเล่น
เออ
เอส เจ็ด มันเล่น เอส แปดอ่ะ
ชัวร์
ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวก็รีทีซันอีกไอ้เหี้ยแอดเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ผมไม่ได้ยิงนายนะเว้ยผมผมยิงไอ้ที่ผมยิงไอ้นั่นมันนะเว้ย ขนาดขนาดยิงมันมันยังไม่ตายอ่ะ
แบบพี่ ไม่ตายเลยเหลือเจ็ดสิบอ่ะ
ครับพี่ ไม่ผมจะขอเซตพี่เล่น
ขวาขวาวิ่งไปตัวหนึ่งปะ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
กูก่อนมิโก้เดี๋ยวมึงกูก่อนกูก่อนขอก่อนขอก่อน โอ้ควายเอ้ย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว